ในคำสอนประจำสัปดาห์สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงแบ่งปันเรื่องพระจิตที่ทรงเป็นพระเอกแห่งการประกาศพระวรสาร เช้าวันพุธที่ 22 กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกพบปะสัตบุรุษในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ณหอประชุมเปาโลที่ 6 วันนี้ในคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องความกระตือรือร้นในการเผยแผ่พระวาจา พระองค์ตรัสกับบรรดาสัตบุรุษว่า พระศาสนจักรที่ไม่ได้อิงอยู่กับพระจิต ก็เป็นพระศาสนจักรที่จะต้องปิดฉากลงด้วยเพราะไร้น้ำยาและหมดเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. La pace sia con voi.
ในการเข้าเฝ้าทั่วไปประจำสัปดาห์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังคงสอนคำสอนแบบต่อเนื่องเรื่องความหลงไหลในการประกาศพระวรสารต่อไปเป็นตอนที่ 6 ในหัวข้อพระจิต พระเอกแห่งการประกาศพระวาจา โดยทรงเน้นย้ำถึงความเป็นศูนย์กลางของพระจิตในการประกาศพระวรสาร ทรงนำหัวข้อการสอนมาจากพระวรสารของนักบุญมัทธิวบทที่ 28 เพียงข้อเดียว คือข้อ 19 จงไปสั่งสอนนานาชาติให้มาเป็นศิษย์ของเรา ทำพิธีล้างบาปให้เขาด้วยเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
Proseliti, no, ma a fare discepoli.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเริ่มสอนด้วยการทรงนำสัตบุรุษพิจารณาคำแรกที่ปรากฏในข้อ 19 คือคำว่าจงไป พระองค์ตรัสว่า ตอนที่พระเยซูเจ้าตรัสดังนี้กับบรรดาศิษย์และกับพวกเราด้วยนั้น พระองค์มิได้ทรงสื่อสารเพียงด้วยพระวาจาเท่านั้น หากแต่ในขณะเดียวกัน พระองค์ยังทรงสื่อถึงพระจิตด้วย นี่ก็เป็นเพราะมันมีแค่จะต้องขอบพระคุณพระองค์เท่านั้น ขอบพระคุณพระจิตด้วยที่เราจะได้รับพระพันธกิจของพระคริสต์และนำไปปฏิบัติให้สำเร็จ ดังนั้นพระจิตจึงเป็นนกลไกในการประกาศพระวรสาร และอะไรคือภาระหน้าที่ในการประกาศพระวรสารที่พระจิตทรงมอบพลังให้เราทำ สิ่งที่เราได้รับการเรียกร้องมานั้นมิใช่เพื่อจะปลูกฝังลัทธิมิใช่เพื่อจะทำให้มีการเปลี่ยนศาสนา หากแต่เราได้รับการเรียกร้องให้สร้างศิษย์นั่นก็คือให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับพระเยซูเจ้าทำความรู้จักและรักพระองค์ได้โดยอิสระ
Forza dello Spirito.
จากนั้นพระองค์ทรงหันมาพิจารณาบทบาทของพระจิตในช่วงปีต้นๆของพระศาสนจักร ดังที่บรรยายไว้ในหนังสือกิจการอัครสาวก พระองค์ตรัสว่า พระเอกของหนังสือกิจการอัคร
Ambedue le cose.
สาวกเล่มนี้มิใช่เปโต
Una in particolare, come comportarsi con i pagani che venivano a sapere,
รเปาโล สเตเฟนหรือฟิลิป
con quanti non appartenevano al popolo ebraico, per esempio.
หากแต่เป็นพระ จิต พระจิตทรงมีบทบาทในการแก้ไข
Erano tenuti o no a osservare le prescrizioni della legge mosaica?
ข้อพิพาทอันลือลั่นในพระศาสนจักรยุคแรกเริ่มที่คริสตชนใน ขณะนั้น
Non era una questione da poco per quella gente.
แบ่งแยกออกเป็นสองฝ่ายระหว่างผู้ที่
Si formano così due gruppi
ต้องการจะเปลี่ยนศาสนามาถือปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของชาวยิวกับผู้ที่ไม่
tra chi riteneva l'osservanza della legge
ต้องการจะเปลี่ยนแปลง
irrinunciabile e chi no. Per discernere gli apostoli si riuniscono
แล้วจะแก้ไขภาวะ ที่กลืนไม่เข้าคาย
in quello che viene chiamato il Concilio di Gerusalemme,
ไม่ออกนี้ได้อย่างไร พวกเขาอาจจะหาทางลอมชอมกันระหว่างจารีตประเพณีและการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่
primo della storia. Come sciogliere il dilemma?
นี้
Si sarebbe potuto cercare un buon compromesso
ที่กฎบาง ข้อจะได้รับการปฏิบัติตาม
tra tradizione e innovazione.
และบางข้อก็จะถูกละเลยไป
Alcune norme si osservano e altre si traslasciano.
แต่กระนั้นบรรดา ศิษย์ก็ไม่ปฏิบัติตามความคิดแบบมนุษย์นี้
Eppure gli apostoli non seguono questa sapienza umana
พวกเขาหาทางประนีประนอมกัน ทางการทูต
per cercare un equilibrio diplomatico tra uno e l'altro.
แต่ปรับให้ เข้ากับงานของพระ จิต
Non seguono questo,
คืออยู่ด้วยกันโดยไม่
ma si adeguano all'opera dello Spirito che li aveva anticipati,
แบ่งแยกแม้ จะมีความละเอียดอ่อนและความคิดเห็นที่แตกต่างกัน
discernendo sui pagani come su di loro.
แต่พวกเขาก็รับฟังพระจิต
E dunque, togliendo quasi ogni obbligo legato alla legge, comunicano le decisioni finali prese, non alle opinioni dei conservatori o dei progressisti,
ที่สุด พระองค์ทรงปิดท้ายคำสอนด้วยการเรียกร้องพระ ศาสน จักรให้เรียกหาพระจิต
ma al fatto che Gesù
พระองค์ทรงตักเตือนว่า ในฐานะพระศาสนจักรเรา
Perciò ogni scelta, ogni uso, ogni struttura,
ย่อมมีเวลาและมีพื้นที่ที่ชัดเจน
ogni tradizione sono da valutare nella misura in cui favoriscono
มีการจัดการที่ดี ทั้งกับชุมชนสถาบันและขบวนการ
l'annuncio di Cristo.
ต่างๆ
E quando si trovano divisioni nella Chiesa,
แต่ หากปราศจากซึ่งพระจิตแล้วทุกสิ่งก็จะไร้ซึ่งวิญญาณ
per esempio divisioni ideologiche, sia di destra, sia di sinistra, sia di centro,
และหากพระศาสนจักรไม่สวด
tu stai facendo del Vangelo un partito politico, un'ideologia,
ภาวนาและไม่เรียก หาพระจิตแล้ว พระศาสนจักรก็จะปิดฉากลงด้วยเพราะ
un club
ไร้น้ำยาและหมดเรี่ยวแรงที่จะต่อสู้
di gente. Il Vangelo sempre ti dà questa libertà dello Spirito che agisce in te
เกิดการ แตกขั้วกันอย่างน่า เบื่อหน่าย ในขณะที่เปลวไฟแห่งพันธ
e ti porta avanti.
กิจ ก็จะมอดดับลง
E quanto si vuole oggi prendere in mano la libertà del Vangelo e lasciarsi portare avanti dallo Spirito.
แล้วทรง สรุปโดยทรงฝาก
La fiamma della missione si spegne.
คำถามให้สัตบุรุษนำไปคิด
È molto triste vedere la Chiesa
พระองค์ตรัสว่า
come se fosse un Parlamento soltanto, eppure che ti porta avanti la consolazione,
พี่น้องชายหญิงที่รัก ขอให้ เราเริ่มต้นและตั้งต้นกัน ใหม่ในฐานะที่
ti porta avanti
เป็นพระศาสนจักร
la voglia di evangelizzare, fare missione.
โดยอาศัยพระจิต และพ่อก็ จะขอทิ้งคำถามนี้ไว้กับพวกลูก
Vi lascio questa domanda. Io prego lo Spirito Santo?
คือฉันจะสวด ภาวนาวอนขอ
Mi lascio orientare da Lui?
ต่อพระจิตไหม
Che mi invita a non chiudermi, ma a portare Gesù a testimoniare il primato della consolazione di Dio sulla desolazione del mondo?
และ ฉันจะยอมให้พระองค์มานำทางให้ฉันหรือเปล่า
Che la Madonna, che ha capito questo bene, ci faccia capire questo. Grazie.